โลชั่น YOGURT ผลไม้รวมภูจอง ดีกว่าด้วยสี่คุณค่า สารสกัดเข้มข้นนำเข้าจากประเทศเกาหลี ผลิตภัณฑ์นมที่ผลิตจากประเทศเกาหลี มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย YOGURT ที่ผลิตมีจุลินทรีย์สายพันธุ์เฉพาะที่ดีต่อสุขภาพและผิวพรรณ ครั้งแรกของโลชั่นที่นำเอา YOGURT คุณภาพสูงมาเป็นส่วนผสมหลัก ในโลชั่น YOGURT mixed fruit พลูจอ ที่สุดของโลชั่นบำรุงผิวเพื่อขาวกระจ่างใสอมชมพู และผิวเรียบเนียนนุ่ม ชุ่มชื่น กับผลิตภัณฑ์บำรุงผิว โลชั่น YOGURT mixed fruit พลูจอง นวัตกรรมความงามจากประเทศเกาหลี การันตีความมั่นใจโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเวชกรรมองค์การอาหารและยา ทั้งในและต่างประเทศ